ปานซังนะคะทุกคน อันนี้นะคะ 1 กิโลนะคะ 26,000 หยวนนะคะทุกคน บ๊ายบายอาถาง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็ อาถางจะกลับปีใหม่นะคะ บ๊ายบายโอ้ยเป็นเพื่อนที่นิสัยดีมากเลยนะคะแล้วก็แต่เขาเดี๋ยวเขาจะกลับมาหาเราอีกนะคะ อันนี้ก็กลับไปที่มาเก๊านะคะทุกคน ทุกคนคะแล้วเมื่อวานนี้นะคะ เราก็มาถึงตอนช่วงกลางคืนแล้วเนาะบีก็เลยไม่ได้มีภาพบรรยากาศตอนกลางวันให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยว วันนี้นะคะบีก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปชม 12 ปันนาเมืองเชียงรุ้งนะคะ ไปดูนะคะว่าท้องถนนหรือบ้านเมืองเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะพาเพื่อนๆไป ทานอาหารไทยกันค่ะ แล้วก็ เราย้าย ที่จอดรถแล้วนะคะ ทุกคนจากเมื่อคืนเนาะตอนกลางคืนเนาะเราก็มาจอดรถตรงนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูกันเนาะไป ใกล้กับห้องน้ำมากเลยนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่คือห้องน้ำนะคะ สะอาดมากด้วยนะคะ ทุกคน เหมือนเมืองไทยไหมคะเพื่อนๆเหมือนมากเลยนะคะ อารมณ์แบบเมืองไทยมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็แม่โขงริเวอร์นะคะ Hotel นะคะโรงแรมแม่โขงนะคะ นี่นะคะทุกคนที่จีนนะคะก็จะมีตู้แบบนี้นะคะ ในหลาย ๆ ที่นะคะเป็นตู้เช่า power bank นะคะทุกคนคือที่จีนเนี่ยโทรศัพท์แบบจำเป็นมากนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ใช้เงินสดแล้วเขาต้องใช้โทรศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกที่นะคะ ก็จะมีตู้ให้เช่า power bank แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเช่ารถแบบนี้ไปกันนะคะทุกคน พวกเราก็จะ ปกติก็มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะเช่ารถไฟฟ้าอย่างเงี้ยขี่กันเป็นประจำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันสะดวกดีนะคะ หรือไม่บางทีก็ปั่นจักรยานของเต้นะคะ แต่ถ้าแบบไปไกลหน่อยก็เช่าค่ะ สะดวกดีค่ะ คนที่นี่นะคะก็ใช้มอเตอร์ไซค์หรือว่า รถไฟฟ้าเป็นจำนวนมากเลยนะคะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายสะพานให้เพื่อนดูนะ สะพานพระราม8ป่ะ <laughs> นี่แม่น้ำโขงนะคะทุกคน แล้วเราก็ พักรถไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูฝั่งตรงข้ามเนาะ นี่นะคะทุกคนข้างล่างนะคะ ก็มีแบบ ที่จอดเรือนะคะบีก็ไม่รู้ว่าเป็นเรืออะไรนะคะ ริมน้ำก็มีขายต้นไม้นะคะทุกคนกล้วยเกลืออะไรครบนะคะเฟื่องฟ้าเลย ทุกคนคะแล้วที่นี่นะคะก็คือ ในภาษาจีนนะคะก็จะเรียกว่าซีชวงปันนาต้าเฉียวนะคะ ก็คือสะพาน12ปันนานะคะ ก็ที่นี่นะคะก็ จะมีคนนะคะมาตกปลากันนะคะ มาจับปูปลาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังมีเรือล่องเรือนะคะเพื่อนๆก็จะมีเรือที่แบบแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็ ใน 12 ปันนาเนี่ยนะคะ ก็จะมี ชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์นะคะ ต่างๆนะคะแต่ชาติพันธุ์ที่เยอะที่สุดนะคะ ก็คือไต่สูนะคะไต่สูก็คือชาวไทยลื้อนั่นเองนะคะ แต่ในจิ่งหงเนี่ยนะคะ จิ่งหงก็คือเชียงรุ้งนะคะ ในเชียงรุ้งนะคะชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่มากที่สุดนะคะ ก็คือฮาหนีสูนะคะ ก็คือ บีไม่แน่ใจนะคะว่าฮาหนีคืออะไรนะคะบีคิดว่าน่าจะเป็นอาขานะคะเพื่อนๆถ้าบีพูดผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูต่อกันค่ะ แล้วก็สอ ทุกคนเห็นไหมที่เนี่ยเขานิยมใช้รถจักรยานยนต์กันนะคะ หรือว่ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะ รถจักรยานไฟฟ้านะคะ นี่นะคะก็เรากำลังจะไปทานอาหารไทยกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยววิจะพาเพื่อนๆไปนะคะ อาหารไทยที่นี่นะคะ ราคาถูกมาก เหมือนร้านอาหารตามสั่งเมืองไทยอ่ะแต่ว่าเขาไม่ได้มีมากมายถึงขนาดบ้านเรานะคะ แต่เดี๋ยววิจะพาเพื่อนๆไปดู นี่นะคะ แล้วก็การที่จอดรถนะคะ แล้วก็ต้องจอดให้เป็นที่นะคะเพื่อนๆเขาจะมีจุดให้เราจอดนะคะ ถ้าเราจอดไม่เป็นที่ก็คือเครดิตไม่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าจอดไม่ได้จอดได้ แต่ก็จะแบบเครดิตไม่ดี <laughs> คิดว่านะไม่มั่นใจแต่ว่าต้องจอดให้เป็นที่นะคะ ทุกคน มอไซค์เยอะมากนะคะ ทุกคนเห็นไหม เมืองไทยมากเลยนะคะ มอไซค์เยอะมาก แล้วมอไซค์เนี่ยจะต้องจอดข้างหน้ารถยนต์นะคะ ก็คือแบบออกก่อนนะคะแล้วต้องแบบออกก่อนรอบิดออกก่อน <laughs> นี่นะคะ ก็เยอะนะคะ นิยมค่ะ ที่นี่นิยมมากนะคะ มอไซค์รถเล็กนะคะ นี่นะคะข้างบนนะคะก็คือภาษาชาวไทยลื้อนะคะทุกคนเห็นไหมตัวที่เล็กๆเนี่ยก็เป็นภาษาชาวไทยลื้อนะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นภาษาจีนนะคะทุกคนตอนแรกก็คิดว่าลาวนะคะทุกคนไป เดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านต่อ นี่ดูนะคะการแบบดีไซน์แบบตึกอาคารนะคะก็ อารมณ์แบบเมืองไทยเลยนะคะวันแรกที่มาถึงยังแบบวิ ที่นี่เขาปลูกต้นไม้เยอะมากนะคะแบบว่าแต่งถนนนะคะ ร้านที่นี่ก็น่ารักนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นด้านข้างของ ช่องทางเดินของห้างสรรพสินค้านะคะทุกคน ร้านที่เราจะมานะคะคือร้านนี้นะคะ นี่นะคะมีชื่อว่าครัวไทยนะคะ ครัวไทย ร้านนี้ขายดีมากนะคะทุกคน ทุกคนแล้วทุกคนดูราคานะเห็นปะ หมูผัดเม็ดมะม่วงนะเห็นปะ20 30นะคะแล้วก็ข้าวขาหมู18หยวนนะคะ ข้าวขาไก่ข้าวมันไก่18หยวนนะคะ เห็นปะราคาไม่แพงข้าวผัด20ข้าวผัดอร่อยมากนะคะทุกคน ให้ดูเมนู คือทุกคนดูดิต้มยำกุ้งนี่มี20มี30นะต้มยำกุ้งมี20 30เห็นปะร้านนี้ก็คนเยอะมากนะคะทุกคนบอกเลยเยอะจริงๆนะคะ แล้วไหนยังจะมีแบบสั่งกลับบ้านอีกนะคะทุกคน นี่นะคะเวลาใส่ข้าวนะคะก็จะต้องอัดลงไปในถ้วยนะคะ ทุกคนเห็นปะ เหมือนบ้านเราเหมือนบ้านเราเลยนะ แล้วก็ไปครอบลงในจานนะคะโป๊ะ นี่แล้วก็มีแตงกวาวางนะคะแตงกวาวางแต่งผักชีโรยหน้านะคะเหมือนเดะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในร้านตามสั่งปุ๊บแล้วบอกเอ้ยป้ากะเพราไข่ดาวอะไรแบบเนี้ยก็คือเราไม่จำเป็นต้องป้ากะเพราไข่ดาวอีกต่อไปแล้วนะคะแล้วก็แค่สแกนโค้ดแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วพอสแกนเสร็จจะเข้ามาหน้านี้นะคะแล้วก็กดที่เตี่ยนตาลนะคะทุกคนก็คือสั่งอาหารนะคะพอเราแตะเข้าไปปุ๊บตกใจใช่ไหมภาษาจีนหมดเลย <laughs> แต่เราก็พอรู้นะว่ามันผัดอะไรใช่ป่ะ เอาจริงบีก็อ่านออกไม่หมดนะคะทุกคนยกตัวอย่างเช่นบีจะให้ดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็คือสั่งไม่ได้แล้วนะคะจะเป็นแบบแถบดำๆขึ้นอุ๊ยขอโทษค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะมันก็จะมีแถบดำๆแบบนี้นะคะก็คือ ไม่มีของแล้วนะคะ เนี่ยเลือกไอสิ่งที่เราจะสั่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะสั่งนะคะ เบียร์ช้างเบียร์ช้างนะคะ เบียร์ช้างที่นี่ก็กระป๋องใหญ่นะคะ9หยวนนะคะ ทุกคนรู้สึกจะถูกกว่าบ้านเราไหมอะ <laughs> หรือว่าก็พอกันนะ ต่อไปนะ ก็ โอเค เจียลู่นะคะ ก็เราไปที่ตะกร้าปุ๊บ อย่างนี้นะคะ ก็กดจ่ายนะคะ จือฟู่นะคะ แล้วก็ชื่อเล่นนะคะ ก็ตกลงนะคะ จ่ายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวบี้ใส่รหัสก่อนพอจ่ายเงินปั๊บเนี่ย จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แค่นั่งรอไปนะคะ แล้วก็จะมีพนักงานนะคะ เอาสิ่งที่เราสั่งไปทั้งหมดนะคะ มาส่งให้เราที่โต๊ะค่ะ แบบนี้ค่ะ มันก็ง่าย ๆนะคะ ทุกคน ที่สำคัญนะคะ คือดีใจมากนะคะ มาจีนเนี่ยไม่เคยได้ช้อนกับส้อมนะคะ จะได้แต่ตะเกียบอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้ามาที่ร้านนี้นะคะ จะได้ทั้งตะเกียบและช้อนส้อมนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคน นานแล้วนะคะ ไม่ได้กินช้อนส้อม นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ที่เราสั่งไปเมื่อกี้นะคะ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมเขาก็จะมาส่งให้ที่โต๊ะเลยนะคะทำไมเขาถึงรู้ว่าต้องเป็นโต๊ะนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละโค้ดมันก็ของแต่ละโต๊ะนะคะ แต่ว่ามันก็จะแปลกๆไหมอะถ้าเราใช้ช้อนส้อมกับถ้วยนะทุกคน <laughs> เขาไม่มีจานให้นะเขาก็ใช้เป็นถ้วยนะคะ ทุกคน เนาะถ้วยมันก็เหมาะกับตะเกียบเนาะช้อนยาวเดี๋ยวทุกคนดิ <laughs> แต่เขาไม่ได้ให้จานเรานะเขาแบบว่าให้มาเป็นถ้วยเล็กนะคะ ทุกคน แล้วนี่นะคะ ทุกคนการแต่งจานนะคะ ก็เมืองไทยเนาะแบบ แตงกวานะคะโรยผักชีนะคะ ด้านบนนะคะ กะหรี่เนื้อนะคะข้าวผัดกะหรี่เนื้อนะคะ กะหรี่เอ้ยข้าวผัดกะหรี่เนื้อค่ะทุกคน ข้าวผัดผงกะหรี่เนื้อข้าวผัดผงกะหรี่เนื้อค่ะทุกคน มาชิมกันนะคะ จานใหญ่นะคะ ทุกคน20หยวนนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็อร่อยค่ะเขาผัดแบบแห้งๆนะคะ รสชาติกลางๆค่ะทุกคน กินได้ คนจีนก็กินได้ คนไทยก็กินได้ค่ะทุกคน คือผัดกุ้งพริกไทยดำผัดกุ้งพริกไทยดำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ชิมกุ้งเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ กุ้งพริกไทยดำนะคะ พอกินถ้วยแล้วมันก็แปลกๆนะคะทุกคนอร่อย อร่อยนะคะทุกคน อร่อยค่ะทุกคน ก็เป็นผัดกุ้งพริกไทยดำนะคะ ที่ไม่ได้เหมือนกับบ้านแล้วนะคะ แต่รสชาติดีเป็น feel เหมือน พริกไทยดำน้ำมันหอยบีก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็แบบเป็นแบบนั้นนะคะ ทุกคนอร่อยดีค่ะทุกคน แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองผัดไทยปลาหมึกนะคะ ข้าวผัดอร่อยนะคะ แต่ไม่ได้เป็นแบบรสจัดอะไรแบบนี้นะคะ เป็นแบบกลางๆ เป็นแบบกลางๆค่ะทุกคน ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ผ่าน อร่อย แล้วราคาไม่แพงนะคะ ผัดไทยเนี่ย ผัดไทยปลาหมึกนะคะ อยู่ที่ 20 หยวนนะคะทุกคน ถือว่าถูกค่ะ มาสิบสองปันนานะคะ ถ้าอยากได้กินร้านอาหารไทยนะคะ ที่มีราคาที่ถูกนะคะ แล้วก็รสชาติอะ ไปทางค่อนข้างดีหน่อยนะคะ จากปานกลางไปค่อนข้างดีนะคะ ก็ให้มาที่ร้านนี้นะคะ ร้านครัวไทยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูร้านที่ขายเกี่ยวกับสินค้าไทยด้วยนะคะ อยู่ทางนู้นนะคะทุกคน เห็นไหมตรงที่รถจอดอยู่นะคะ ตรงนู้นนะคะ ก็ ต้องข้ามถนนนะคะ เดี๋ยวข้ามถนนกัน นี่นะคะทุกคน ร้านขายอาหารไทยนะคะ เอ้ยไม่ใช่อาหารไทยนะคะ ขายสินค้าไทยค่ะ เอ้ย你好เอ้ย老板你好你好我来拍视频，谢谢。
我先生在，我老公在后面给你讲泰国话。
啊，今天还啊，哎，สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บีจะมาขอถ่ายที่นี่สักหน่อยอะค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
阿天他们来啦，你坐喝茶。
เบียร์ช้างเบียร์สิงห์นะคะ มีสิงห์ขวดเล็กด้วย นี่นะคะ แถบนี้นะคะ ก็จะเป็นเมคอัพนะคะทุกคน ยาดมอะไรแก้ปวดหงปวดหัวนะคะทุกคน ผลไม้แห้งนะคะ ทุเรียนอบแห้งนะคะ
我们一会儿就来，好不好？我们买好吃的哦。
เฮบรูบอยนะคะ แล้วก็ทิพรสนะคะ น้ำปลานะคะ ตาปลาหมึกด้วยนะคะ ทำต้มยำนะคะ แล้วก็อะไรนะกะทิชาวเกาะ มียำยำด้วยนะคะ ยำยำแล้วก็มาม่านะคะ มาม่าแล้วก็ไวไว ครบนะคะทุกคน และทางนี้นะคะก็จะมีเป็นพวกมะม่วงนะคะ มะม่วงแห้งนะคะ แล้วก็มีฮานามิด้วยนะคะ มโนรา อ๋อ มโนราข้าวเกรียบนะคะข้าวเกรียบมโนรานะคะ แล้วก็มีเม็ดสาคูขายด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะทำสาคูนะคะ ตากระต่ายบินนะคะ นี่ ทางนี้ก็โกแก่ค่ะ ยูโรเค้กก็มานะคะทุกคน ทุกคนมีนมเม็ดด้วยนะ นมเม็ดสวนดุสิต มะขามปั้นเม็ดนะคะ แต่สิ่งเดียวนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยราคาไม่ต่างกันเลยอ่ะแบบหรือว่าถูกกว่าด้วยนะคะ น่าจะเป็นเบียร์นะคะ จริงนะคะ ก็ประมาณ40กว่าหยวนอะกระป๋องหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นชานะคะปานซังนะคะทุกคนอันนี้นะคะ1กิโลนะคะ26,000หยวนนะคะทุกคน
泰国说谢谢怎么说啊？
ขอบคุณค่ะ
哦。
แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมแบบว่าชานะคะ ชา 26,000 หยวนนะคะทุกคนก็เท่าไหร่
要不得，
130,000นะคะทุกคนประมาณ130,000นะคะ130,000 140,000เลยนะ
啊，平常以前嘛那个多了嘛，以前嘛多了嘛。
คือคอไม่ถึงนะทุกคนคือไม่รู้นะมันจะขมๆอ่ะแต่บีไม่รู้นะว่าคนที่เขาชอบชาเนี่ยเขาจะมองว่ามันเป็นยังไงนะคะแต่ทุกคนสัมผัสไม่ได้ไงรับรู้ไม่ได้ว่ามันรสชาติเป็นยังไงนะคะแต่ว่า วันนี้บีได้ชิมแล้วนะคะ
谢谢，来，你尝一下。
谢谢。
来，
我先不要，我先不要，谢谢。
好崩，好崩。哎，怎么你这啥子？他不拿来，那个走走。
เหมือนข้าวเกรียบหวานๆนะทุกคน เอ้ยบายบาย明天见แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเขานัดมาทานข้าวนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเฮ้ยแต่เดี๋ยวเราเล่าก่อนชาเมื่อกี้คือ มันขมๆมาทุกคนแต่มันแบบหวานทีหลังนะคะขมเลยนะคะแล้วก็ไปหวานหวานทีหลังนะคะทุกคน ก็ไม่เคยดื่มชาแพงมาก่อนนะคะนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ดื่มชากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้เราก็โชคดีมากเลยนะคะได้ลิ้มรสชาราคาหลักแสนกว่าบาทนะคะทุกคนชานี้ก็มีชื่อว่า ปานเหล่าปานจังนะคะทุกคนเหล่าปานจังใช่เหล่าปานจังนะคะแล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านนะคะด้วย รถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ กลับไปที่รถกันแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะทุกคนก็ด้วยเรื่องของโรคระบาดนะคะก็เลยไม่สามารถทำให้เราพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในวิหารได้นะคือร้านสักนะคะทุกคนแทททูนะคะ
วินาสมันตุ ยังตุนิมิตาอวะ ลังอันตุโมทัสสาวกัง